โอเคครับผมกาสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับแล้วตอนนี้เราอยู่ในเกม ROV กันนะครับผมก็วันนี้นะครับผมกลับมาเล่น ROV กันอีกแล้วนะครับผมก็จริงๆน่ะผมจะมาทำคลิปตัวเนี้ยตั้งนานแล้วแหละ แต่ด้วยความที่ว่าผมไม่ได้ตามข่าว ROV เว้ยแล้วผลปรากฏคือรู้อะไรรู้ป่ะคือตัวมันน่ะมันมานานแล้วเว้ยเพื่อนๆแต่ว่าผมมันไม่ได้เข้ามาดูไม่ได้เข้ามาตามข่าวเลย สรุปคือตัวละครตัวเนี้ยมันเข้ามาได้เดือนกว่าแล้วแล้วมั้งเนี่ยก็คือเจ้าตัวนี้เลยครับผม เป็นตัว mage ที่มาจากเกม เอช โอ เค นะครับผมเจ้า Goverra นะครับผมเป็นตัวละครผู้หญิงสุดเซ็กซี่เลยนะครับผมอ่า ก็เดี๋ยววันนี้ว่าจะมารีวิวให้เพื่อนดูกันนะ ก็เดี๋ยวมาอธิบาย skill แบบคร่าวๆของตัวละครตัวนี้กันก่อนเลยนะครับ ตัวละครตัวนี้มันจะมีจุดเด่นในเรื่องของการเรียกหุ่นยนต์ออกมาโจมตีนะ จะมีความสามารถในเรื่องของการปั่นป่วนนะครับ ในเรื่องของการเรียกนะครับผม skill ที่หนึ่งมาโจมตีศัตรูเรียงเอาเรียกเครื่องบินมาโจมตีแล้วก็ slow อะไรอย่างนี้แล้วก็จะมีการเรียกหุ่นยนต์ลงมาแบบแทะป้อมแทะศัตรูมี skill ultimate ที่สามารถช่วยแบบ buff ให้หุ่นยนต์ที่เราเรียกมาเนี่ยมันแข็งแกร่งขึ้นแล้วก็เข้าไปลุมแทะศัตรูที่เราเล็งเป้าเอาไว้นะหรือเล็งป้อมก็ได้นะเป็นตัวละครที่ปั่นป่วนใน teamfight มากๆนะแล้วก็สามารถ burst damage ให้ตายฝั่งตรงข้ามแบบการการแบบว่าตอดตัดตัดเลือดศัตรูไปเรื่อยๆจากการใช้ ultimate แล้วก็ลุมเรียกหุ่นยนต์มากัดอะไรอย่างนี้หรือจะเป็นการแบบเล่นหลอยบ้านนะสั่งหุ่นยนต์ไปตีบ้านนะครับผมอะไรอย่างเงี้ยคือดีมากนะครับผมแต่ว่าตัวละครตัวนี้มันก็จะมีข้อเสียอยู่ครับก็คือตัวละครของมันเนี่ยในช่วงต้นเกม damage มันอาจจะค่อนข้างเบาอาจจะเป็นตัวละครที่พึ่งของสักนิดหนึ่งแต่ในเรื่องของการปั่นป่วนของการ damage ที่มันจุกจิกตอดเรื่อยๆเนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างน่ารำคาญมากๆนะก็จริงๆอ่ะอยากจะทำเป็นคลิปสอน แต่ว่าผมคิดว่าทุกคนก็น่าจะเล่นเป็นกันหมดแล้ว ด้วยความที่ว่าผมมาทำคลิปตัวนี้ช้าเกินไปนะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองเล่นให้เพื่อนๆดูนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าตัวของเจ้า Goverra เนี่ยมันแตกต่างกับในเวอร์ชันของ เอช โอ เค มากแค่ไหนนะ อันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่จะซื้อมาเล่นเลยนะครับแล้วบอกเลยว่าเสียเงินซื้อนะครับผมใช้เหรียญซื้อเลยนี่
ตั้งแต่นี้ไป ฉันจะเป็นผู้ควบคุมสถานการณ์
เรียบร้อยครับ ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนี่ขนาดแอนิเมชันยังเปิดตัวช้าเลยนะ โอเค ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูกันกับตัวของเจ้า Goverra ใน gameplay กันเลยนะ มาครับ ตอนนี้นะเราก็ได้นะครับผมตัวของเจ้า Goverra มาเป็นที่เรียบร้อยนะ ตอนนี้โชคดีนะครับมีเพื่อนนะครับผมใจดีนะ ขอแลกเลนแล้วเขาให้เราแลกจริงๆได้เล่น carry นะครับผม โอเค เดี๋ยวขออนุญาตดูเรื่องของเสียงก่อนนะเผื่อมันดังเกินอะไรอย่างนี้ โอเค ก็นะครับเป็น skill หนึ่งมานะครับ แต่ถ้าเกิดเล่นมึนๆยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมด้วยความที่ว่าผมเนี่ยไม่ได้เล่นนานมากนะเกม ROV เนี่ย ดีเสียงก่อน
การต่อสู้คือวิธีที่ดีที่สุดในการ
โอเค เมื่อกี้ไปแอบอ่านมาเห็นเขาบอกว่าตัวนี้โดน nerf แล้วนะ มาเล่นแบบว่าตอน nerf เลยนะครับ มาครับ พอเราสังหาร minion ได้เนี่ยมันก็จะมีการเรียกหุ่นยนต์ลงมานะครับผม เนี่ยแบบนี้พอ อ่ะฮะมันจะ drop หุ่นยนต์ลงมาเรื่อยๆแบบนี้ครับเราโหเราเพื่อนเราไปเวทเขา
ของเราถูกโจมตี
เอาเรื่องจัด นี่ไง เรียกโอ้เยอะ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 โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ว้ายใจเย็นครับพี่ไม่ได้เล่นนาน มามาดิมาดิกลัวที่ไหนอะ กลัวที่ไหนอะกลัวที่ไหนอะเออเพื่อนมาแล้วผมห้าวเพื่อนมาผมห้าว โอ้เกม ROV นี่เขาหน่วงจริงๆนะเดี๋ยว drop หุ่นยนต์มาเต็มครับตอนนี้ มีสี่ตัวนะครับผมอ้าสามตัวครับ drop มาเรื่อยๆแบบนี้เป็นการโจมตี นี่แน่เนี่ยโหความน่ารำคาญของมันนะครึ่งหลอดเท่ากันแล้ว อ่าเราก็ค่อยๆต่อไปเรื่อยๆนะครับ โดย skill เนี้ยมันสามารถกดซ้ำได้สองรอบนะถ้าเกิดกดอีกรอบนึงก็จะเรียกแบบแยกร่างยานรบนะครับออกมาเป็นสองลำแล้วก็ก็นำโจมตีแบบซัมเมอร์เซลแบบนี้ครับผมนี่นี่ดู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 อิลูเมียจะตายนะครับ มาดิ ไปไหน อ้าวสวัสดีครับ นี่ไงลุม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 ระเบิดตุ้มโอ้โหแต่ไม่ตาย ยังไงหุ่นยนต์เรียบร้อยครับผมแล้วหุ่นยนต์เราไปตีซานิสจนตายนะครับ โอเค เวทด้วยอ่ะคนจริงต้องเวทบ้านครับอ่าเจอแวนตรงนี้ นี่ไง ไม่โดนนะโอเคถอยมาก่อน โอ้โอ้โอ้ฝั่งตรงข้ามเขาเริ่มมาเราป่วนเกิน แล้วเพื่อนเราเก็บ object ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่า กล้องการแพนกล้องผมมันไวมากเลยอะผมไม่ได้เล่นนานผมไม่ชินต้องขออภัยจริงๆนะถ้าเกิดแบบบางทีผมแพนกล้องไวเกิน มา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 ผมมาแล้วผมมาแล้ว มาเรียกหุ่นยนต์มาแล้วไอ้นี่มันอะไรอะมันทำอะไรได้อะ แล้วนี่คืออะไรอะมันทำอะไรได้อะนี่ไง บึ้มเรียบร้อยได้มาอีกหนึ่ง โอ้ย โอ้ยใจเย็น มาช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อนยังไงยังไงยังไง นี่แน่ โอเคโอ้ตอนนี้ฝั่งเราทีมเวิร์กกันเวอร์อะ ฝั่งตรงข้ามเขาก็พยายามตั้งรับอยู่นะ มีเก็บด้วยมันเก็บได้ด้วยมันคืออะไรอ่ะ เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อซานิส เออดีว่ะ อาร์ วี นี้มีลูกเล่นอะไรเยอะแยะเลยครับโอ้โหไวโอเราโดนหนักมากเดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนหน่อยนะโอ้โหคนนี้คือแบบว่าเขาอุตส่าห์สลับเลนกับเรานะครับเราต้องไปช่วยเขาซะหน่อย บุญคุณนี้ไม่มีทางลืมแต่ว่าฝั่งตรงข้ามหายไปไหนแล้วก่อน ยังไงฮะ ไวโอเรา
นี่อาจเป็นสนาม
มามามาดันคืนดันคืนดันคืน
สนามเด็กเล่นเสื่อม
ช่วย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 ดันช่วยดัน อ่าเพจมันหมดตอนสี่นาทีปะ ขอดอกหุ่นยนต์หน่อย นี่ไง นี่นะโป๊กโป๊กโป๊กโอ้ยเจ็บจัดเจ็บจัด
ศัตรูหายไปแล้ว
นี่ขนาดนี่ขนาดโดน nerf แล้วเนี่ย
ถูกส่งออกไป
อือหือแล้วป่าเราไม่ได้เคลียร์กลางให้นะเสีย wave ฟรีเลยแบบนี้ โอเคอีลูเมียเขาลงล่างนะครับ เฮ้ยแต่เพื่อนเราไหวว่ะ งั้นเราอยู่ข้างล่างเอ้ยเราอยู่ตรงกลางแล้วกัน ไบโอเราน่าจะไหวแล้วล่ะ แทป้อมแทป้อมแทป้อม นี่แทป้อมนี่ นี่หุ่นยนต์ลงมา ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยตีมันกดใส่ป้อมได้นะ เนี่ยมันมันมันเล็งได้นะ แต่ว่าไม่เป็นไรแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะอีน่า อีน่าทำอะไร เรียบร้อยแตกไป โอ้โหดูหุ่นยนต์แล้วดิ แทป้อมแทป้อมแทป้อม นี่คือความน่ารำคาญของตัวมันนะครับผม ใน เอช โอ เค เนี่ยผมชอบหยิบมาเล่นนะ ก็ดีนะเอาเข้า อาร์ วี มานะ โอเค
พลังเกินควบคุม นั่นเพราะความสามารถ
ยังไงยังไงยีน่า อืม อุ้ยเจ็บนะน่ะ damage มันกระจายไปโดนคนอื่นด้วย โอเค มาครับมาครับใจเย็นใจเย็นอีลูเมียโอ้แล้วเพื่อนเราสุดแล้วเพื่อนเราสุดอุ้ยแล้วผมหลบ ulti อีลูเมียได้ไงวะ โอ้ยในบ้านเขานะเฮ้ย นั่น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 ชาร์จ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 อะไรก่อนชาร์จอะไรก่อน อืมถ้าไม่มีป้อมนะเมื่อกี้น่าจะตุยนะครับผมเฮ้ยผมไปขโมยฟ้าซันนิดดีกว่า โหละฟ้าหายไปละ
Your team has destroyed a tower.
นะอีลูเมียอยู่ไหน นี่ครับ wave มินง wave minion อะไรไม่ต้องครับนี่สร้าง wave minion ของตัวเองฮะเนี่ยคือความเกรียนของเจ้าโกล่านะครับ เฮ้ยยังไงยังไง ระเบิดตุ้มตั้มตายฮะเรียบร้อย ตีป้อมตีป้อม โอ้ย เออ นี่ไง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 เรียบร้อยเส้นบางๆครับที่เรียกว่ากำแพง เนี่ยโปกโปกโปกอุ้ยครึ่งหลอดครึ่งหลอดโคตรเจ็บ เฮ้ยแล้วผมกด ulti ใส่ creep เมื่อกี้ ที่ผ่านแล้วช็อตนี้ผมตุเย่เรียบร้อยโดน shutdown จนได้ อือหือแล้วเพื่อนเราโดนคืนแล้วจังหวะนี้ โอ้โหยีน่าเข้ามาลำยับเลยว่ะ ดีนะตอนนี้เกมเราค่อนข้างนำเนี่ย โอ้แล้วเพื่อนเราบวกกันยับครับ ฝั่งตรงข้ามสู้ไม่ได้นะตอนนี้เงินตามเกินครับสกอร์ห่างกันมากนะสิบสามต่อสี่โอ้โหแต่อิลูเมีย ulti สวยเวอร์ครับช็อตนี้เพื่อนเราเหมือนจะโดนสวนหรือเปล่า จังหวะนี้เราพากได้อยู่ฮะเพราะว่าเรายังไม่อยู่ใน fight นะแล้วฝั่งตรงข้ามเหมือนจะไล่สุดครับแต่หารู้หรือไม่ว่าแม่ทัพมาแล้วแม่ทัพพร้อมลุย ลุย ระเบิดตุ้มตั้ม เรียบร้อยมานี่มานี่ แวนบอกใจเย็นปิดหลังหมดครับแนวหลังไตครับตู้เย่หมดแล้วแล้วเพื่อนนะครับปิดข้างหน้าได้ด้วยแบบนี้ลุมต่อครับผม triple kill เข้าไปฮะ โอ้โห เขาเรียกว่ามาแบบพลิกไฟครับ มาแบบกัปตันมาเวล มาจังหวะตอนที่ทีมต้องการพอดี อ่าเดี๋ยวเราดันตรงนี้เข้าไป เรียกหุ่นยนต์ทุกตัวที่มีครับปิดฉากครับผมกดได้ใส่บ้านได้ไหมเนี่ยกดใส่ได้เอ้ยกดใส่ได้ด้วยเรียบร้อยจบพอดีครับผม โอเคเลย แล้วก็ victory นี่ครับผมชนะนะ โอเค แล้วผม เอ็ม วี พี ด้วยครับนานี้ก็อย่างว่านะครับผมก็คนมันเก่งอะเราเล่นเราเล่น rank มันยังน้อยอยู่นะครับผมจริงๆถ้าเกิดผมขึ้นไป rank สูงๆนี่ก็อาจจะโดนเขาตบเป็นไก่เลยก็ได้นะ เออได้สองดาวด้วยครับ ยับมากๆโอเคแต่ว่าได้
นี้มีกฎเกณฑ์
เอ็ม วี พี อยู่นะฮะ
สร้างกฎเหล่า
นี่ นางดูแบบว่าเซ็กซี่มากเลยนะ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับตัวใหม่นะครับผมเจ้าโกล่านะผมมองว่า damage นะมันถ้าเกิดเล่นเกมตามเนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นยากนะครับแต่ถ้าเกิดเกมนำตัวมันค่อนข้างแรงนะแล้วก็ ตัวเนี้ยถ้าเกิดสมมุติว่าเราเล่นในตาที่มันเกมตามจริงๆเนี่ยเราสามารถแยกดันได้เป็นตัวละครที่สามารถแยก split push ได้นะเป็นตัวละครที่แบบว่าสามารถสร้าง wave ของตัวเองได้จากการสร้างหุ่นยนต์ออกมาแต่บางทีไม่ต้องรอ wave minion แต่ถ้าเกิดมี wave minion นะฮะหรือพวก wave แบบพวก God Slayer อะไรพวกนี้มันจะทำให้ตัวของโกล่าเนี่ยดันเลนได้ค่อนข้างน่ากลัวมากๆด้วยความที่ skill ultimate ของมันเนี่ยสามารถกดใส่ป้อมได้ให้ป้อมแบบว่าโดนหุ่นยนต์ลุมตีลุมแทะเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ดันบ้านได้น่าเกลียดโคตรๆเลยนะ ในส่วนของ item เนี่ยคือผมก็จะจัดตามนี้เลยนะครับผมคือผมไม่ได้ไปยุ่งหรือไม่ได้ไปเปลี่ยนอะไรเลยนะก็เล่นตาม top serv ที่เขาจัดกันไว้เลยนะลง rune อะไรก็แบบนี้เลยนะครับผมเป็นตัวของพลังเวทบวกเจาะเวทนะครับผมแล้วก็ตัวของความเร็วเคลื่อนที่กับความเร็วโจมตีแล้วก็ในส่วนของความเร็วโจมตีแล้วก็เจาะเกราะเวทนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น rune นะอ่าถ้าใครชอบคลิป ROV นะหรืออยากให้ผมเล่นตัวไหนให้ดูอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะเผื่อจะกลับมาเล่นนะครับผมต้องบอกเลยว่านี่ ไม่ได้เล่นเลยจริงๆนะคือแบบว่า rank แบบ แรงกระจิตดิดกระจ้อยร่อยมากนะครับผม คือก็มีช่วงที่คอยเล่นเคยเล่นเยอะๆอยู่นะ แต่ว่าตอนนี้คือแบบ เลิกเล่นไปนะครับ ก็อาจจะมีการกลับมานะ ถ้าเกิดยอดวิวมันดีนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับ สามารถ donate เป็นกำลังใจให้กันได้นะว่าจะเป็นระบบ Super Thanks จากทาง YouTube นะครับหรือลิงก์ donate ชื่อใต้ description เลย โอเคผมสำหรับคลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมคลิปของผมจนจบ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย